ครับเพื่อนๆ หมูพวงครับผม พวงสิบบาทโอ้โหพวงเบ้อเร่อเลย สิบบาทเนื้อพวงสิบห้าบาท นี่ฮะ หมูพวงเนื้อพวง เนี่ยอันนี้สิบห้าบาทเป็นเนื้อ นี่นี่เป็นเนื้อพวงสิบห้าบาท อยากขายซื้อไปขายอันนี้ หมูเส้นใหญ่มากนะ นี่ครับ ครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามาดูกันนะฮะไป ไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ
อ่า
น้ำน้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
เชาเชา Channel
อ่าดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
เออ
ชาวชาว
อ่า
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จากเทรดเดอร์พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
อ่ะ จากเทรดเดอร์สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่มา Channel
อ่าแล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดัง
พูดสิคะ
อ่า
แน่นอน
เนื้อข้างล่าง อยู่ซอยด้านข้างเรียกเรียกซอยอะไรไม่รู้ เข้ามาซอยแปด มาซื้อร้านนี้ได้เลยร้านนี้มีให้เลือกเยอะมากมายหมูชิ้นใหญ่ด้วย อยู่เรียกซอยแปดครับผม ทำให้เรียบร้อยคือเราไปขายต่อได้เลย ไม่ต้องมาทำเองให้เหนื่อยนะครับ นะครับ เออเราเขา เขาขายส่งนะ เจ๊จ๋าอันนี้ขายทุกวันป่ะครับเนี่ย แต่ว่าคนมาซื้อโทรมาสั่งได้ไหมแล้วโอนเงินมาได้ไหมอย่างเงี้ย
บ่นุ่มมันบ่มี
บอกไม่ได้ใช่ไหมไม่โอนใช่ไหมต้องมาซื้อที่นี่เลยตรงนี้ซอยซอยแปดใช่ป่ะ
ซอยเจ๊
ซอยซอยเจ็ดเหรอ ตรงนี้คือซอยเจ็ดนะเนี่ยเพื่อนๆซื้อไปขายขายต่อสบายเลยเนี่ย ชิ้นใหญ่มากเลย ราคาก็ถูกด้วย สิบห้าบาทสิบบาทมีหมูสิบบาทเนื้อสิบห้าบาท แต่ว่าไม่ไม่ไม่รับขายออนไลน์นะถ้าอยากซื้อต้องมาที่นี่เลยนะตรงซอยเจ็ดคลองเตยครับผม นี่แหละชื่อร้านอะไรพี่
หมูแดดเดียว
ร้านหมูแดดเดียว <laughs> โอเค ลองเข้ามานะฮะเออตรงนี้เป็นพวกซอยเจ็ดนะเนี่ยฮะ เข้าไปตรงนี้ตรงมาจากตรงนู้นแล้วก็วิ่งเข้ามาเกือบสุดซอยครับผม ร้านหมูแดดเดียว อยู่ตรงนี้เขียนมูลนิธิอะไร วงล่ำเทียนล่ำเถียนอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ เพื่อนๆลองหาตรงนี้ดูเป็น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 หลักกันว่าจะมาจะมายังไงนะ ซื้อไปขายต่อสบายนะร้านนี้ ไม่มีบริการออนไลน์นะจ๊ะ มาซื้อที่นี่เท่านั้น แวะมาครับ ถูกดี ไม่ต้องเหนื่อยทำเอง